ลงเป็นน้ำซุปนะครับ น้ำมันหอยไปก่อนเลยครับ น้ำมันหอยหนึ่งกระบวยนะครับ นี่นะฮะลงไปเลยครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ครึ่งกระบวยครับ ลงไปครับ ตามด้วยซอสปรุงรสครึ่งกระบวยเช่นกันครับ ประมาณนี้นะครับ ลงไปครับ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ลงไปเลย แล้วก็จะเป็นผงปรุงรสนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับนี่นะฮะลงไปครับ พอน้ำเราเดือดนะครับเราก็ลงกระเพาะปลาได้เลยนะครับ ตามด้วยเห็ดหอมครับ พอน้ำเราเดือดนะครับเราก็ มาลงแป้งมันกันเลยครับ ค่อยๆตีนะครับพอได้แล้วเราก็ลงเป็น ยอดมะพร้าวอ่อนของเราเลยนะครับลงไปครับนี่นะฮะ ยอดมะพร้าวอ่อนของเราได้ ลวกมีความสุขระดับหนึ่งเลยนะฮะไม่ต้องลงนานนะครับ แล้วเราก็มาลงเป็นน้ำมันงานะฮะ นี่นะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะประมาณนี้พอนะครับแล้วเราก็มาลงพริกไทยนิดนึงนะฮะไม่ต้องเยอะนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะใช้พริกไทยโรยหน้าตอนที่เราเสิร์ฟนะครับตอนที่เราลงชามนะครับให้ซุปกระเพาะปลาของเราความเหนียวประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวตักให้ชมหน้าตานิดนึงตักลงไปครับ แล้วเราก็จะมาลงเนื้อปูตามด้วยผักชีโรยหน้าให้พอสวยงาม ประมาณนี้ครับแล้วก็โรยพริกไทย เพิ่มความหอมนิดหน่อยนะครับ